ตอนนี้กำลัง
งัวนี่ก็ได้งัวของไผมาเมื่อวาน
ขึ้นฐานท่านผู้ชมอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชม
โอ้ได้เสรีชัยมา
บรรยากาศของบั้งไฟ
ได้งัวเสรีชัย
นะครับ ขึ้นสู่ฐานแล้ว
เมื่อนั่นก็เสรีชัยเด้อบังเมื่อวาน
กำลังเตรียมความพร้อมท่านผู้ชมจะต้อง
เพิ่นเอามาให้พี่น้อง
ปลอดภัยแล้วก็มั่นคง
โอเค ผู้ใดอยากได้งัวตัวล้วนตัวพี่ๆครับทีมงานบังไฟทุกกายทุกทีมงานเป็นเจ้าของงัว
นี่เป็นบริเวณรอบๆผู้ชมก็จะมานั่งลุ้นนั่งชมอยู่
กับตอนนี้ก็ราคาบ่ปานใดครับแต่ว่าเลี้ยงเอาขี่มันไปก่อน
ด้านนอก ตามร่มไม้บ้างนะครับท่านผู้ชม
เอาขี่มันใส่
ลุ้นกัน
ให้ใส่หน้าไป
ดูว่าจะไป
รอราคาดีๆจังค่อยขาย
อย่างไรให้ขึ้นสุดขอบฟ้าสูงทีเดียวรอลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนธงแดงๆนั้นก็คือสัญลักษณ์ของ
อย่าแซวได้นั่น
การเตรียมความพร้อม
นั่งหลับอยู่ทั้งหลังเจ้าของบ่หูอีก
ถ้าธงแดงชูขึ้นนั้นคือยังไม่พร้อมที่จะจุดนะครับ
อันสาวแว่นนี่บ่
นิสัย
สาวแว่นเปลี่ยนเบอร์นะครับ
เชิญครับ
A05 ครับ A05 แก้ไขครับเป็น A05 ครับบนฐานผู้ใดเขาหาเทือมันแถมฟรีเทือ
ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมให้
ห้องน้ำสาวแว่น
เรียบร้อยก่อนท่านผู้ชม
ดีหลายเพิ่นมีที่ถมที่ถมทางให้
นี่บั้งไฟ นำมาจากรายงาน ลงทะเบียนท่านผู้ชม กำลังนำบั้งไฟขึ้นฐานอีกบั้งหนึ่งท่านผู้ชม
อมม่วงซิตี้ลอก
บังแรกลุงพลป้าแตนเจ้าของคดีเด็ดน้องชมพู่ รับ600กับ153วินาที นะครับตัวนี้บังที่2ครับรางวัลพิเศษ300 บาทนะครับ นี่คือ
05
สิทธิ์จำปา
A05
ครับผม การประกันนะครับ พิทยาประกันภัย ถึง5 โมงแรง 17 นาฬิกานะครับพี่น้องครับดังนั้นฝากถึงเซียนทุกเซียนค่ายทุกค่าย นะครับให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับเหนื่อยนักพักก่อนครับลูกชิ้นฝั่งที่เหนือกองรายการ
ควันเริ่มอูดโคศกบัด ลูกหลานทีมงาน สิทธิ์จำปามาใน
ธงเขียวพร้อมแล้ว
ตัวเลข05เกิดแค่นี้เป็นผู้สร้างสรรค์ นำบังไฟเข้าร่วมประเพณี ในงานบุญบังไฟประจำปีของพี่น้องชาววัดจำปามณีบ้านเบิดปี 2568 มาสู่เพื่อชัยชนะบ่ได้มาลบหลู่ ขอให้ลูกให้หลานโชคโชคมันหมาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้เวลา หลายๆด้วยเถิดกันหน่อยอย่าเพิ่งจุดเด้อเดี๋ยวรอสัญญาณธงนะครับ รอสัญญาณธง ยังเสวนาท่านเรียบร้อย เกิดเคมีครับผู้สร้างสรรค์ พร้อมธงเขียวโบกสะบัด ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย ลุ้นกันครับ A05 เกิดเคมีผู้สั่งสรรค์ วานหมดเข้าไปในท้องบ้างครับมาลุ้นกัน ไปลูกไป วันหมดเข้าไปในท้องบ้างครับ ไป ไปดูได้
อืม
เกิดเคมี
สูงเร็วเลย
ที่นี่เลย สุดยอดของการเดินทางในรูปแบบบั้งไฟโบราณครับจุดชนวนหัวติด พอสามติดลูก
อืมสูงเร็วเลย
ระบบทำงานต่อเนื่องครับระบบข้อ แยกเปิดเรียบร้อย
ตามไปด้วย บั้งต่อไปท่านผู้ชม
ไฟแป้เหล็กหรือว่าแป้ PVC เนาะว่าไฟเนี่ยคือเปิดง่ายได้
เรียบร้อย
แน่นอน
เรียบร้อย
แต่ ว่าสัตว์เนาะ สุดยอด โอ้รับลมได้ดี
มาลุ้นต่อไปท่านผู้ชมว่าจะเป็นประการใด
เดียว ร้อยผ่านไป
บั้งถัดไป
คงเส้นคงว่าตลอดนะครับประมาณหาว่าจะเคลื่อนตัวเขาจำๆนะครับ170พอแล้ว คอยโยกคอยหมุนครับนะพี่น้องออกมาเบิ่งน้ำกันเด้อขาวๆไปเลยนะเหนือแล้วก็ขาวๆนี่ห่างประมาณ3 วา เริ่มกระทบ ทำลงมา
เป็นเบาครับ
ผู้ไทยตามมือนี้ตั้งรับให้ดี
A72
ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายนะครับ
ก็ต้องหยุด ฐานตัวบั้งไฟติดฐานให้มั่นคงท่านผู้ชม
มาที่นี่ เราบริการมาเห็นหน้านี่ก็หายแล้วนะครับ
ใช่ครับ ค่าย จากค่ายช่างร่องชายร่องนะครับ ชายร่อง255สถิติสูงสุดตอนนี้
เตรียมไปอีกบ้างแล้วท่านผู้ชมเพื่อที่จะ
ปี 2568รอไว้หันก่อน
เตรียมบั้งถัดไป
ครับ
อ้าว
รางวัลเงินกำลังหาแต่ถ้วยรางวัลนั้นมีแล้ว
โอเคครับ
เงินรางวัลเดี๋ยวได้รับการสนับสนุนจากห้างร้านต่างๆครับก็จะ ปิดท้ายฤดูกาลพุละครับผม
เบาเลยมันบอกกับทีมงานเป็นบอลนี่ตั้งไอ้โบราณอวอร์ด
ตั้ง อวอร์ดส่งเสริมสนับสนุน บั้งไฟโบราณอีสตั้งถ้วยรางวัลเพื่อเจ้าฉบับบั้งไฟครับ ภูมิปัญญาของคน โบราณเป็นพาเหตุพาทัพมาลูกหลานยังอนุรักษ์ไว้ เป็นลูก 12
ต้องรอดูธงเขียวท่านผู้ชม
ทีมงาน หมม่วง
ถ้าธงเขียวแสดงขึ้น
ทีมงานหมม่วง
แสดงว่าพร้อม
เลขกำกับตัวไหนอ้าย
เนี่ยธงเขียว
ไม่มี ไม่มีอ้าวพร้อมแล้วนะครับ
สังเกต
ธงเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานห่มม่วงไอ้หนุ่มเสียแดง จงโชคดีโชคหมานนะครับนำบั้งไฟเข้าร่วมประเพณีมื้อนี้ เป้าหมาย 12,000 บาท รางวัลที่หนึ่งสูงสุดสำหรับมื้อนี้ ทำการจุดชนวนแล้วนะครับทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย สั่งสรรค์โดยผู้เบาห่มม่วง วันมุดเข้าไปในท้องบังครับวันมุดเข้าไปในท้องบัง ลุ้นกันครับลุ้นกัน ไปลูกไป
ไปแล้ว โอ้
ถ่ายน้องไม้ครับผมมวง
สุดยอดท่านผู้ชม
ในโลกแบบบังไฟโบราณ บ่เสียหายนะครับถ้าวางตัวได้เนี่ยถือว่าบ่เสียหายแล้วระดับนี้ กับเลขกำกับ ความเบาสู วันยังลากมาติดมานะครับ ระวังหางน้ำนะครับหางเอ้ยขอหลายบ่ เริ่มมีกวนแล้วหางมีกวนแล้วโอ้ หมุนรอบตัวเองแล้วนะครับหมุนรอบตัวเองแล้วครับเคลื่อนตามลมลอยตามลมไป
บั้งต่อไปก็กำลังขึ้นสู่ฐาน
ราคาร้อยมีบ่ ถ้าราคาร้อยนะซ้ำซิม พอได้รุ่นนะครับในขาวปุยๆบางๆนะครับเคลื่อนตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆนี่คือทีมงานวัยรุ่นห่มม่วงครับวัยรุ่นห่มม่วง คอยโยกคอยหมุนลดระดับลงมาเวลาตอนนี้80ผ่านไป
ผู้ชมรอบสนามก็
มันบางจากขึ้นไปเลยพี่น้องครับนั่นแหละกลุ่มขาวแจ้งจ้ำๆนะครับ
ลุ้นกันนะอย่างใจจดใจจ่อทีเดียว สนุกสนานเป็นกีฬาประเพณ
ตรงโงโยนะครับ เอาห่างปีระมาณ 3-4 ว่า
สืบทอดกันดั้งเดิมมาท่านผู้ชม
เอาตรงกลางเลย คอยโยกคอยหมุนครับลดระดับลงมาเรื่อยๆเบิดไป
นำอยู่ตอนนี้10 กับป้าเด้อ213
โอ้ยถามหาแต่เสียกง่วงขออนุญาตครับ